สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้ก็กลับมาพบเจอกันอีกแล้วนะครับ และวันนี้นะครับ ผมจะชวนคุณผู้ชมนะครับ มากินส้มตำไก่ย่างนะครับ แล้วก็มีกุ้งเผานะครับ วันนี้ส้มตำของเรานะครับแซ่บแน่นอนนะครับ
โอ้โห
<laughs> อ้าวน้องครับไอ้
เดี๋ยวผมเอาปูมาให้พี่กัน
ปูอะไรปูดองเหรอ
สูบสระใช่ไหมผมสูบสระ
นะฮะ
ได้ปูมาเยอะเลย
ปูอะไรอะ
ปูนาดอง
ปูนะยายดองยัง
มันใช่มันมากเลยยายดอง
ยาย ดองไหมยัง
ดองไว้แล้วเดี๋ยวเอามา
กี่วันแล้ว
ฮะ
กี่วันแล้ว
มันหลายอาทิตย์แล้วประมาณ 3-4 อาทิตย์แล้ว
โอ้ นานปุ๊บมันฝ่อแล้วไม่ดีแล้ว
ใส่ตู้เย็นไว้นะแช่ฟิตไว้เลย
ไม่ได้แล้วฝ่อไปแล้ว
ไม่เป็นไรหรอกก็ยังกินผมเอามากินเมื่อวานนี้อร่อยเลย
เหรอ
มันมีไข่มีมันนะ โอ้โห ไก่ไก่
ไก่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 
น้องไก่น้องไก่ อันนี้น้ำจิ้มไก่อะพี่
ใช่ครับ ไก่
เคี้ยวก่อนก็ได้
รีบตอบ คุณผู้ชมครับมาครับผม เมื่อกี้ลืมบอกให้นนท์ซื้อข้าวเหนียวมา ข้าวเหนียว พี่ก็หิวข้าวไม่ได้กินข้าวกินแต่กับ
ไก่ตัวนึงเอาให้หมดกันเนอะ
วันนี้เส้นมะละกอกรอบนะคุณผู้ชม ผมก็เลยแบบ ดูแล้วท่าจะกัดไม่ค่อยได้นะยางรัดฟันยางใหม่ หมอใส่เชนให้
รอก็เดินมาให้ได้เนาะ
อยากถอดแล้วมันกินอะไรไม่ค่อยได้อะ กุ้งครับโอ้กุ้ง แน่นๆเลย
ถอดมาแล้วมันจะชินปากไหม
ชินก็ชิน ปกติ
อาจจะกินได้ดีกว่าเดิมนะ
โอ้ยถ้าถอดมาแล้วกินของง่ายเลย ไม่ถอดนี่มันเจ็บ
ถอดเอากระบร้อนแล้ว
มารอกระจ่างเถอะ
<laughs> กุ้ง
เอามากอเอามะละกอมาปอกมะละกอก็มีดบาดมืออีกแกลบอีก
โอ้เนาะ ดวงตกเหรอวันนี้ <laughs> วันนี้ดวงตกเหรอ
ไม่มีอะไรดีเลยคุณผู้ชมชีวิตผม
เดี๋ยวต้องลองกินกุ้งกับน้ำจิ้มไก่
เด็ดเด็ด
นัวจับเลย
กินไปเถอะ หนังมันดีนะ
อยากกินเนื้อมากกว่า เปิดไก่ตัวนี้
กุ้งสดมากเลยคุณผู้ชม ไก่ก็นุ่ม
ผมว่านะไก่ตัวนี้ลุกนั่งบ่อยเพราะว่ากล้ามเนื้อขามันแน่นมาก เนี่ย ปักเลย
จับยากอะเส้นนะ
มันหมื่นไม่หมื่นมือ
อือหือ โอ้ยช้อน
หัวมันนั่นเนี่ย
ขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับเนื่องจากวันนี้ ไอ้กาวแมลงวันหมด
ใช่ เดี๋ยว ผมไม่จะคาดเดี๋ยวผมไปซื้อมาใหม่
ต้องไปเอามาใหม่ อุ้ยมีแต่พริกเลยอะเผ็ดมากเลยพริก แห้ง
แซ่บเราเนี่ยแซ่บเลย โอ้ไก่
หิวข้าวแบบเนี้ย
หิวมากเพิ่งกลับมาจากโรงเรียน น้ำจิ้มอร่อยอะ
ไอ้ไม่ใช่ไก่ย่างธรรมดานะคุณผู้ชมเป็นไก่ย่างห้าดาว ที่ผม ชอบไปซื้อก็เพราะว่าน้ำจิ้มเขาอร่อย
แล้วร้านนี้นะคือแบบ
บางวัน
อย่างไกลอะ
และไก่เขาตัวใหญ่เนาะ ไก่ตัวใหญ่ น้ำจิ้มเด็ด และหมักนุ่มอร่อย
แม่ค้าสวย
ฮะ
นะฮะ
แม่ค้าน่ารักอีก ชอบเลย
กุ้งสดมากเลย
ใช่
หัวมันอ่ะ
ถึงแม้จะแม่ค้าจะ50แต่ก็ยังน่ารัก สเปคนน
50 เหรอ พี่เกมบอกยังไม่เกินใจ
ยังไม่เขิน ได้หมด
แต่ลืมเรื่อง
เพราะเธอมีสวนทุเรียน100 ไร่
จะเอายูอันนะบะ
เอาเหรอ
จะ100 ไร่ก็เอา
เห็นแก่ กินเห็นแก่นี่นี่หว่า น้องคุณผู้ชมเห็นแก่ตัว
คนเรามันเกิดมาต้องกินครับ เห็นแก่ตัวก็ไปช่วยเขาทำสวนไง
อยู่ได้เพราะอะไรไม่ได้อยู่ได้เพราะรักนะคุณผู้ชมอยู่ได้เพราะ
เขาเรียกว่าอยู่ด้วยรักและอยู่ด้วยแบบว่าทำมาหากินเป็น คือเอาง่ายคือสลัดครับ ไอ้สอนมา
เอ้ย ไม่เกี่ยว
อุ้ยตำเด็ดมากวันนี้
กินคอไก่ดีกว่า
มาคุณผู้ชม
มิกต้องมาถ้ามิกมาแล้วกินคอไก่คนแรกเลยนะ
เขาชอบ
ชอบคอไก่ มัน
สะอมสะอม แหกออกบ้างนะ
เอาอกเหรอ
เอา ผมรู้สึกว่าผมชอบกินอกนะ
เอา โอเค
บางคนเขาบอกว่าแห้งแต่ผมชอบมันแบบมันไม่เลี่ยนดิมันแบบเนื้อเน้นๆอ่ะ
เอา แต่พี่ว่ามันติดคอนะบางครั้งอ่ะ
เขาแล้วแต่คนชอบเนาะ
เออผมไม่ชอบอะไรที่มันเป็นนุ่มๆอ่ะคุณผู้ชมหนังอะไรงี้
นี่เอาตัวเองอะเอาไป
น่องอะไรงี้นั่นละ
เดี๋ยวจัดเองเนี่ย
หนังนี่มันแบบ
ของมักของโปรดผมเลย
รวมซอสรวมอะไรอยู่ตรงนี้ความหอมความสุด
ความแซ่บความนัวเนาะ
นี่อยู่ตรงนี้แหละคุณผู้ชมหนังนี่แหละ
เฮ้ย
นี่
หัวขนาด
นอนตื่นเช้าโรงเรียนหนาวไหมบ้านเรา
ยังไม่ค่อยหนาวครับแต่เขาบอกว่ากรมอุตุเขามันจะเริ่มหนาวแล้ว
ยังไม่หนาวเหรอ เตือนได้ไหมว่าจะหนาวใช่ไหม
เหมือนมันจะหนาวเป็นช่วงของผมว่านะ
อ๋อ
ช่วงนี้ยังไม่ค่อยหนาวอะไร
ถ้าหนาวจะจัดพี่จะได้หาคนมากอด
โอ้โห จะเข้าดาวแล้วด้วยนะ
<laughs> ผู้เล่น
ไม่เคยฟังเพลงอ่ะ หน้าหนาวเข้ามาสี่ห้องหัวใจยังว่าง
นั่นนะ
โสดอีดีอ่ะ
อานนท์ตำส้มมาฮะนะกินนักข้างนัดอ่ะ
โอ้โห
ผมจับไม่ได้นะคุณผู้ชมผมจับนิ้วก็จับไม่ค่อยได้แล้วแสบหมดเลยครับ
วันนี้มีแบบมีทั้งไก่มีทั้งกุ้งเนาะ
มีดบาด
กินหลายอย่างแล้วก็หมดไปเยอะเนี่ย
ช้อนก็จับไม่ค่อยถนัดเจ็บมือมือสั่น
น้ำตำเข้าแผล
น้ำตำ
แสบเลย
แสบ ผวาเลยผวาส้มตำไปเลยเนี่ย แสบไปแล้วอ่ะ
กินอย่างนั้นหรอ
กินไปเลยตักไม่ค่อยถนัดเลย ประคองช้อนไม่ค่อยได้เจ็บมือ นนชอบไก่
มาออกมา โอ้โหครึ่งตัวเลย
ดำแตะ ตักมาได้แต่เนี่ย
ไหนเป็นไง
เจ็บมือ
เข้าลึกเหรอ โอ้โห
ปูก็มีนะปูดอง แต่อย่างเค็มเลยคุณผู้ชม หนังหมดแล้วกัน
กุ้งไม่แตะเลยพี่เกมอ่ะ
หนังไก่อ่ะ
ไอ้ลูกกินมาคนเดียว
เหรอ
ผมกินเนื้อแล้วก็ใช้เอาหนังให้เมีย
หนังหมดแล้วก็ไปดีกว่า
อ้าว นะฮะ ทำไมกุ้งตัวนี้เป็นอย่างเงี้ยมันแห้งเหรอ
ขอสักคำเถอะ
มันมีแรงนะ ผมจะกินน้ำปลาร้าผมมีแรงมากเลย
มีแรงครับ
วันไหนแบบไม่ได้กินอะไรเค็มๆมันจะแบบซึมๆหน่อย
หมดละ ค่อยกินกันต่อ วันนี้ก็ชวนคุณผู้ชมนะครับผมมากินส้มตำไก่ย่างตัวใหญ่ๆนะครับผมแล้วก็มีกุ้งเผานะครับกุ้งเผา เยอะเลยนะผมก็ไม่ค่อยกินกุ้งเผาอะ
กุ้งเผาก็อร่อย
เพราะว่าแกะไม่ค่อยได้
หาคนแกะให้ครับ
แน่นอนจะหาสัก4นะครับผมสี่ห้องหัวใจก็4คนอ่ะ โอเคครับผมลาทุกคนไปก่อนนะครับถ้าชอบคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ
ผมมี 8ห้อง
และพบเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
เหมือนผมจะมี8หรือ12เนี่ยแล้วห้องหัวใจอ่ะ
อย่าหลบ
<laughs> ห้องเยอะ